สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามาที่บ้านโศกป่าขาวนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู มีบ่อประปาหมู่บ้านนะครับเพิ่งเจาะประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ปรากฏว่า submerse ลงไปชน โคลนเหลวอยู่ที่ระดับประมาณหกสิบเมตร เกิดปัญหาน้ำน้อยไม่พอใช้ นะครับทีมงานเจาะเจาะไปแล้ว ก็ ไม่สามารถจะดำเนินการต่อ ซึ่งการเป่า เหมือนเดิมตามประวัตินะครับก็ มีปัญหาเป่าปิดตาน้ำยิ่งเป่ายิ่งปิดประมาณนี้นะครับ วันนี้ได้รับ ความไว้วางใจจาก ทีมงานของ ผู้รับเหมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมา ให้เรามาดูแลดูดล้างบ่อเปิดตาน้ำให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งรถขาวๆที่มีท่อเต็มนะครับเขาจะ มาลง บ่อปิดซึ่งท่อ ที่ตั้งอยู่นี้ สองท่อนต่อกันนะครับเตรียมทำบ่อระบบปิด นะครับ ธรรมดานะครับไม่ใช่บล็อกทรายบ่อระบบปิด ไม่เหมือนทีมงานเราที่ทำบ่อระบบปิดบล็อกทรายนะครับอันนี้จะเป็นบ่อระบบปิด การพังประมาณนี้ แต่การ โคลนเหลวทรายไม่ได้นะครับสามารถเข้าไปได้ที่จุดนี้นะครับ นี่คือการผ่า สอร่องนะครับเพื่อให้น้ำเข้า แต่โคลนเหลวหรือทรายเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับดูนะครับ ท่อ พี วี ซี ซ้อร่อง นะครับ อ่ะพร้อม หัวดูดนิวซูเปอร์นะครับ ฉบับ มาตรฐานนะครับตอนนี้เป็นหัว พี วี ซี ปลายสแตนเลสนะครับ ซึ่งในช่องของเราก็ เอาตัวนี้เป็นต้นฉบับนะครับ อ่านอกจาก ตัวนี้แล้วก็ถือว่า เราได้ผลิตรุ่นใหม่ออกมาเป็นหัว แป๊บประปานะครับ เอาลงได้เลยลงบ่อได้เลย ครับเป้าหมายที่แปดสิบเมตรนะครับวันนี้ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะมีธุรกิจในการ ล้างบ่อบาดาลนะครับหรือ ติดโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีหัวดูดนะครับผลิตหัวดูดขึ้นมาทีมงานของเราปิดผลิตหัวดูดขึ้นมา สำหรับช่างนะครับเป็นธุรกิจขายแฟรนไชส์นะครับท่านใดสนใจ หัวดูดรุ่นใหม่นะครับจะเป็น แป๊บประปานะครับ ซึ่งมี ความแข็งแรงทนทานนะครับ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย ที่ของเราใช้อยู่ปัจจุบันจะเป็น พี วี ซี นะครับแต่รุ่นใหม่ เราจดสิทธิบัตรเป็น หัวนะครับเป็น แป๊บประปานะครับ ซึ่ง เราใช้ ให้เป็นมาตรฐาน ผสมสแตนเลสด้วยนะครับอุปกรณ์ข้างเคียง ซึ่งเราจะ เอามา ใช้ในการดูดล้างบ่อนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ อยากจะทำธุรกิจล้างบ่อบาดาลภาคเหนือ มีที่สุโขทัยนะครับมีสาขาที่สุโขทัย ยังเหลือภาคอื่นๆ ภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสาน ตอนบนตอนล่างนะครับ หรือภาคกลางนะครับก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก ห้า เก้า หนึ่ง ห้า แปด นะครับ โดยตรงนะครับ โดย ผู้ดูแลก็ ช่างสมพร ชารีนะครับมา ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับเรา จะ ควบคู่กันไปกับธุรกิจของ การล้างบ่อบาดาลหรือว่าทีมเจาะ สำหรับการ เจาะบ่อ ที่เกิดขึ้นนะครับเจาะแล้ว โคลนไม่สามารถจะเป่าขึ้นมาได้หมด นะครับอันนี้เป็น เป็นบ่อที่ทีมเจาะมาเจาะไว้ที่เราทำอยู่ขณะนี้นะครับ ที่บ้าน สวกปลาขาว บ้านสวกปลาขาวนะครับทำให้ ต้องอาศัยทีมเรามาดูแลให้นะครับ เอาโคลนเหลว เป็นดินเหนียวผสม นะครับโคลนเหลวเป็นดินเหนียวผสม อ่าชนแล้ว
สองอันหนึ่ง
สองท่อนทำไม โหเต็มที่เลย บ่อพังแล้ว บ่อพังแล้วครับนี่ ครับ ผู้ดูแลนะครับก็บอกว่า บ่อพังแล้วมั้งผม ทีมงานของเราก็
จอไม่หมดแล้วนี่
แบบนี้ บ่อพังเต็มร้อย นะครับ ครับ ครับผู้ดูแลเสื้อสีแดงๆทางด้านนั้นนะครับก็ เป็น เอฟ ซี ของเรานะครับให้มาดูแล ลงไปแค่สองท่อนที่แปดเมตรนี่สิบเมตร หัวดูดจะประมาณสองเมตร บวกสองท่อน
สิบเมตรพอดี
สิบเมตรพอดีครับ ชนตะกอนดินที่สิบเมตรงานช้างครับ แปดสิบเมตรลงไป <laughs> ลบออกสิบเหลืออยู่ เหลืออยู่เจ็ดสิบเมตรดูดไม่เสร็จนะครับ <laughs> งานนี้คงจะโอ้ลำบากแล้วครับในงานนี้ทำไงนี่ มันเป็นบ่อแตกบ่อพังครับลักษณะนี้ งานช้างเลย
ต้องเจาะใหม่เลยเนี่ย
ครับ เนื่องจาก ปัญหาดังกล่าวนะครับบ่อพัง ความลึกได้เพียงสิบเมตรนะครับก่อนหน้านี้ ผู้ดูแลได้มา แจ้งให้ทราบว่า เราลง submerse ไปที่ประมาณหกสิบเมตร แต่มีขี้โคลนขึ้นมาประมาณนี้แต่ เวลาต่อมานะครับ ได้ถอด กับไส้ตรงนี้ออกนะครับไส้สี่นิ้วเป็น ซ้อร่องนะครับตัวนี้ซ้อร่อง ถอดขึ้นมานะครับ เนื่องจากลง submerse ไม่ได้ ก็ ทำให้ บ่อพัง
เป็นดินทรายเลย
จากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับกลบ ที่เจ็ดสิบเมตรหายไปเลยนะครับเหลืออยู่แค่สิบเมตรนะครับ ดังนั้นงานล้างบ่อนี่งานช้าง ปกติดูด คง เหือดขึ้นคอ <laughs> คงไม่ไหว ต้องดูดทั้งเจ็ดสิบเมตรนะครับมันก็หนักเกิน นะครับหนักเกินเรามาก เราก็ ต้องถอนตัวในช่วงนี้นะครับเพราะว่า ถ้าจะทำมันก็ใช้เวลามากเหลือเกินย่อน การพังไส้ตรงนี้ลงไปทีละท่อนละท่อนแล้วก็ดูด คือเราเคยทำมา ก็ได้ผลแต่ แต่ว่าใช้เวลามากเหลือเกินนะครับ ใช้เวลามากนะครับมันเยอะเกินกำลัง นะครับ